ขอนำเสนอทีมฉลามอัลมอนต์ตีมังกร หกถึงแปด ล้านกด สาม ที Dark Shock ท็อปปิ้งลดเสียหายหรือพลังชีวิต cool time ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีความเร็วโจมตี เอแคร์ท็อปปิ้งโจมตีมี cool time ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ฉลามท็อปปิ้งโจมตี cool time ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ มี critical ติดไว้บ้างเพราะเป็นตัว damage หลัก แกะท็อปปิ้ง cool time ควรจะมี cool time รวมประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ และสุดท้ายลุงอัลมอนด์ท็อปปิ้งไม่ต้องใส่ก็ได้ จะทดสอบให้ดูด้วยกันทั้งหมด สาม รอบนะครับ เริ่มมาให้กดปิด auto นะครับ เมื่อ cool time ถึงขีดสุดท้ายที่หัวฉลามให้กด skill น้องแกะ จากนั้นกด auto ทันที จากนั้นกด A-Care ให้ขึ้นรูปนาฬิกาทราย จบงานรอ auto ได้เลย
위대한 연구가 될 겁니다. 당신을 체포하겠습니다.
ตรงนี้ของผมจะเกิดปัญหาเนื่องจากน้องแกะ cool time ไม่ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ Dark Shock โดนโจมตีเกือบตาย จึงต้องใช้ท็อปปิ้งลดเสียหายแทน ตรงนี้จะเป็นหัวใจสำคัญของทีมนี้เลยนะครับ ก็คือการ combo กันของฉลามกับอัลมอนด์ โดยโซ่อัลมอนด์จะถูกยิงไปที่ลูกบอส และเชื่อมไปยังบอสมังกร ทำให้เกิด damage ของฉลามขึ้น สอง ครั้ง ครั้งที่หนึ่งแบบไม่ติด critical นะครับ ประมาณ หกล้านสี่แสน โดย damage หลักจะเป็นฉลาม และตัวเสริมจะเป็น เอแคร์น้องแกะ ทดสอบครั้งที่สอง
위대한 연구가 될 겁니다. 당신을 체포하겠습니다. 위대한 연구가 될 겁니다. 당신을 체포하겠습니다.
ครั้งนี้ฉลามติด critical หนึ่งที ได้ damage ประมาณ หกล้านเก้าแสน ทดสอบครั้งที่สาม
위대한 연구가 될 겁니다. 당신을 체포하겠습니다.
ครั้งสุดท้าย เอ แคร์ติดคริ ฉลามติดคริสองครั้ง damage เกือบเก้าล้านนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำทีมนี้ไปตีมังกรกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ